สวัสดีเช้าที่สดใสครับ กระหล่ำมารายงานตัวครับ เดินไป อ่า เดินเข้ากรงเองนะคะ อ่า <laughs> กินอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไปขับถ่าย <laughs> ส่วนที่นั่งอยู่หน้าบ้านคือน้องแมวส้มนะคะ แมวส้มที่เป็นขี้เรื้อนนะคะ ตอนนี้น้องหายดีแล้ว ก็เริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเล่นกับเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีการแบบหวาดระแวง ยังมีการกลัวอยู่ค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ ตอนแรกก็จะหาบ้านแล้วเนาะ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา หาให้ไม่ลงแล้ว <laughs> สุดท้ายก็ต้องเลี้ยงเอง แน่เด็กชายกองบุญ เด็กๆ วันนี้มีแดดนิดนึงค่ะ มีแดด มีแดด พอรำไร เด็กๆก็ออกมาเดินเล่นกัน แม่ก็คอยเฝ้าอยู่หน้าบ้าน คุณชายกระหล่ำเป็นยังไงมั่งครับ เช้านี้ นะ กินอาหารได้ปกตินะคะ แล้วก็ ขับถ่ายก็รู้สึกอืดอันจะค่อนข้างแข็งหน่อย เหมือน เหมือนท้องผูก เขาไม่ยอมกินผลไม้แบบน้องหลบฝนลูกแม่อ้อมไง <laughs> ถ้ากินผลไม้นี่จะดีมากเลย หลบฝนเก่งมากอ่ะ กินผลไม้เก่ง แม่เคยเอาให้กระหล่ำกินนะคะ เขาไม่กิน <laughs> พอดีแม่ยังไม่ได้พ่นยาให้น้องอะค่ะ ก็เลยไม่ ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายใกล้ๆนะคะ เพราะว่ามันจะเห็น อ่า เดี๋ยวกลัวมีปัญหาอีก เดี๋ยวโดนปิดคอมเมนต์อีก <laughs> ถึงแม้ว่าแผลมันจะแห้งลงก็เถอะ ก็เบี่ยงเบี่ยง กะหล่ำ กะหล่ำเอ้ย ลำ กะหล่ำเอ้ย ลูก ไทย กะหล่ำครับลูก แม่ซื้อแผ่นรองผิดไซส์ ได้ไซส์เล็กมา กลายเป็นว่ากรงหนึ่งต้องปูสี่ห้าแผ่น อะไรหญิงพลอย น้องออกมาเร็ว เราค่อยไปซื้อใหม่ที่แผ่นใหญ่เออเลย แล้วอะไรกันนั้นเด็กๆฮะ ฮะ แม่ก็อัปเดตอาการ น้องกะหล่ำให้ เอฟ ซี ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ